ข่าวดีสำหรับแฟนบอลไทย อันดับ FIFA Ranking โลกล่าสุดของทีมชาติไทยเราเนี่ยเพิ่งประกาศออกมาเลย อันดับโลกของเราขยับขึ้น คือถ้าเราย้อนกลับไปดูตอนเดือนกรกฎาคมเนี่ยเรายังอยู่อันดับที่ 102 อยู่เลย แต่พอประกาศล่าสุดเดือนกันยายนปุ๊บ เราก็ขยับขึ้นมาเป็น 101 ได้เรียบร้อยครับ ถ้าเรามาดูในระดับทวีปเอเชียกันบ้าง ทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็ยังเกาะอยู่อันดับที่ 16 ของทวีปไว้อย่างเหนียวแน่นเลยทีเดียว ก็ถือว่ายังเป็นทีมระดับท็อปๆของโซนนี้อยู่ครับ มันมาจากผลงานในทัวร์นาเมนต์ล่าสุดของเรานี่เอง ซึ่งก็คือศึก Kings Cup นั่นเองครับ คือคะแนนเก่าของเราตอนเดือนกรกฎาคมเนี่ยอยู่ที่ 1222.07 คะแนน แต่พอจบศึก Kings Cup ปุ๊บ คะแนนใหม่ของเราในเดือนกันยายนก็ขยับขึ้นมาเป็น 1222.2 คืออาจจะดูว่ามันเพิ่มขึ้นมานิดเดียวเองนะ แต่จะบอกว่าในการจัดอันดับที่มันสูสีกันมากๆแบบนี้เนี่ย ทุกจุดทศนิยมมีความหมายจริงๆครับ บวกเพิ่มมาแค่ 0.13 คะแนนเท่านั้นเอง ฟังดูเหมือนน้อยมากๆใช่ไหมครับ แต่ในโลกของ FIFA Ranking เนี่ยนะฮะ ที่คะแนนของแต่ละทีมมันเบียดกันแบบสุดๆ แค่ 0.13 คะแนนนี้แหละครับ มันก็มากพอที่จะส่งให้เราขยับอันดับแซงทีมอื่นขึ้นมาได้เลย